สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการสร้างแอปพลิเคชันด้วยโปรแกรม Adobe Captivate เจ็ด ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าของโปรแกรมนะคะ ค่ะ ขั้นแรกค่ะ เราจะไปที่ Create New นะคะ กดที่ Blank Project ค่ะ ค่ะ เราจะมาเลือกขนาดของหน้าแอปพลิเคชันของเรานะคะ ว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ แต่นี่ขอเอาขนาดที่สามารถลิงก์เข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราได้นะคะ คือขนาด หกร้อย และ แปดร้อย ค่ะ ก็กดโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ โปรแกรมกำลังเข้าไปสู่หน้าการสร้างแอปพลิเคชันค่ะค่ะสำหรับโปรแกรม Adobe Captivate เจ็ด นะคะ มีหลักการทำงานคล้ายๆกับ PowerPoint ค่ะ ซึ่งเราจะคุ้นเคยกับการสร้างงานใน PowerPoint แถบเครื่องมือเป็นยังไง Adobe Captivate เจ็ด ก็จะคล้ายๆกันค่ะ ทำให้เราคุ้นเคยและใช้ได้แบบง่ายนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรมนะคะ ค่ะ เราจะลบแถบเครื่องมือตัวนี้ออกนะคะ ให้เป็นกระดาษเปล่าสีขาวนะคะ เพื่อจะได้วางชิ้นงานของเรานะคะ แล้วก็กด delete ลบไปเลยค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาแทรกภาพพื้นหลังนะคะ โดยที่เราจะไปที่ Insert ค่ะคลิกไปที่ Insert นะคะ ไปที่ Image ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครสะดวกที่จะไม่กดหรือพวกที่ชำนาญคีย์บอร์ดแล้วก็กด Ctrl N ได้เลยนะคะ แล้วเราจะมาเลือกภาพพื้นหลังที่เราเตรียมไว้ค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแอปพลิเคชันง่ายๆนะคะสำหรับเด็กอนุบาลนะคะ ชื่อแอปพลิเคชันของเราวันนี้คือ สุภาษิตคำพังเพยนะคะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าภาพพื้นหลังตอนนี้เต็มหน้าจอการสร้างงานของเราแล้วเราจะมาลดขนาดเพื่อปรับย่อนะคะ ให้เท่ากับขนาดที่เราตั้งไว้นะคะ โดยที่กด Ctrl ลบค่ะ ภาพก็จะย่อลงมาแล้วเราก็จะย่อนะคะ ให้เท่ากับขนาดที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ทีแรกโอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาซูมให้เท่าเดิมนะคะ การซูมของเราก็คือกดที่ Ctrl และก็เครื่องบวกนะคะ ต่อไปเราจะทำการทำภาพพื้นหลังของเรานี่นะคะ ให้อยู่ในทุกๆหน้าของแอปพลิเคชันนะคะ ที่เราจะกด Copy นะคะ โดยที่กด Ctrl C ค่ะ กำลัง Copy ไซส์งานของเรานะคะ แล้วเราก็กดที่ว่างนะคะ กด คอนโทรล วี ค่ะ เห็นไหมคะว่าภาพพื้นหลังเราก็จะ เพิ่มมาอีกอันนึง ถ้าใครต้องการหลายๆอันนะคะ ภาพพื้นหลังที่เหมือนกันก็ Copy วางเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาสร้างปุ่มข้อความของเรานะคะ โดยที่เราจะไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรง Insert Text Caption นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ นี่ก็จะขึ้น กล่องตัวอักษรนะคะ เราก็พิมพ์ได้เลยนะคะ สุภาษิตคำพังเพยนะคะ โอเค แล้วก็คุม cursor นะคะ เพื่อจะมาปรับขนาดหรือว่าปรับลักษณะของข้อความของเรานะคะ มาฝั่งที่แถบขวามือของเราค่ะ จะเป็น เป็นกล่อง ปรับ ลักษณะของข้อความนะคะ ค่ะ ตรง ตรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือนขอบ เหมือนขอบพื้นหลังของข้อความนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็น เป็นฟอนต์นะคะ ให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเอาฟอนต์อะไรเนี่ยค่ะ ตรง Family นะคะ เลือกตามใจชอบเลยค่ะ แล้วแต่เรานะคะ ส่วนตัวจะเอา เป็น ที เอส สารบัญ โอเค จะได้แบบไทยๆ สุภาษิตคำเพย ส่วนตรงไซส์ตรงนี้นะคะ จะเป็นไซส์ขนาดของตัวอักษรค่ะ เราก็เลื่อนแล้วแต่ เราชอบนะคะ ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ตรง format นะคะ นี่จะเป็นแบบตัวหนา ตัวเอียงนะคะ ขีดเส้นใต้ ตัวยกกำลัง ตัว ตัวห้อยอย่างนี้นะคะ แต่เราจะเอาตัวหนานะคะ ไม่ต้องเอียงก็ได้ อันนี้เป็น color จะเป็นสีของ สีของตัวอักษรนะคะ ว่าเราจะเอาสีไหนนะคะ พื้นหลังสีฟ้าแล้วก็สีแดงก็ได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกึ่งกลางข้อความนะคะ เดี๋ยวเรามาปรับตรงนี้นะคะ อันนี้ตัวหนังสืออาจจะยังเล็กไป เพิ่มขนาด โอเค ค่ะ เอาตัวหนา แล้วเราก็จะไป ใส่มิติให้กับตัวอักษรของเรานะคะ Shadow แล้วก็ใส่พื้นหลังเป็นเหมือนเงานะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น เหมือน เหมือนเงาในน้ำนะคะ เป็นเงาสะท้อนนะคะ เราก็จะเลือกติ๊กที่ตรงนี้ Reflection นะคะ ก็กดได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหน นะคะ โอเค ส่วนตรงนี้นะคะ ตรง Audio นี่คือการใส่เสียงนะคะ ใส่เสียงไปยัง ไปยังกล่องตรงนี้นะคะ เราก็ถ้าเราจะใส่เสียงเราก็จะกด Add Audio นะคะ แล้วก็ Save นะคะ ตรงนี้ขอข้ามนะคะ เพราะว่าจะใช้เวลาในการเซฟนานนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะข้ามตรงนี้ไปเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เป็น เหมือนหน้าหลักนะคะ หน้าหลักของแอปพลิเคชันนะคะ ต่อไปเราจะมาสร้างปุ่มเพื่อลิงก์เข้าไปในหน้าที่สอง นะคะ หน้าที่สองนะคะ แล้วก็มากดตรงนี้เลย เรามาสร้างปุ่มนะคะ ไปที่ insert button นะคะ แล้วก็ปุ่มของเราก็จะเด้งขึ้นมาตรงกลางหน้าแอปของเรา ปรับขยายนิดนึงนะคะ แต่ตรงนี้เราจะมาเปลี่ยนในกล่องนะ ในตรงกล่องเหมือนคำข้อความไม่ได้นะคะ เราจะต้องมาเปลี่ยนตรงแคปชั่นนะคะ เปลี่ยนจาก button เป็นตามที่เราต้องการนะคะ เราจะใช้คำที่แบบเหมือนจูงใจให้เด็กสนใจในแอปของเรานะคะ อันนี้เป็นภาพพื้นหลังค่ะ ขอสีชมพูแล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปเราจะมาปรับไซส์และฟอนต์นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องคุมเคอร์เซอร์ให้ดำก็ได้นะคะ เราสามารถเป็นฟอนต์ได้เลย อันนี้ใหญ่ไป โอเค อันนี้เป็นฟอนต์ เอาฟอนต์เหมือนเดิมไหม แล้วแต่นะคะ แล้วเราจะเอาฟอนต์แบบไหน โอเค อันนี้ก็ตัวหนาตัวเอียงเหมือนเดิมค่ะ เอียงนิดนึง อันนี้เป็นสีเหมือนเดิมค่ะ คล้ายๆกับข้อความอันแรก เอาสีอื่นบ้าง ฟ้า โอเค อันนี้ถ้าไซส์เล็กเราก็เพิ่มขนาดได้ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสร้าง action action ให้กับปุ่มนะคะ คือการลิงก์ปุ่มอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ คือเราใช้ปุ่มตัวนี้ไปยังหน้าไหนนะคะ แล้วก็กด ตรงที่ปุ่มนะคะ แล้วก็มาดูที่ action ตรงนี้ของเราค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มันจะมีให้เลือกนะคะ ว่าเราจะเอา ไปตรงไหนก็แล้วแต่ ส่วนตัวนี้จะเอาเป็น go to next slide นะคะ คือสไลด์ถัดไปค่ะ โอเค ตรงนี้ก็ได้แล้วนะคะ อันนี้จะเพิ่มเงาเพิ่มอะไรให้ก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบ ไหนๆก็เงาก็เอาเงาหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นหน้าแรกของหน้าแอปของเรานะคะ โอเค ต่อไปเราจะมา ดูการแสดงตัวอย่างของหน้าแอปของเรานะคะ ว่าที่เราใส่ปุ่มลงไปนั้นมันลิงก์ได้จริงไหมนะคะ เราก็ไปกดที่ เอฟ แปด ค่ะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ โปรแกรมจะเปิด หน้าการสาธิตการทำงานของหน้าแอปค่ะ แอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็จะขึ้นดังรูปหน้าจออย่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้การสร้างแอปพลิเคชันกับโปรแกรม Adobe Captivate เจ็ด ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้